ยืนก็ได้อ่ะยืนก็ได้ เช็คเช็คเช็คพี่น้องเอ้ย เอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เสียงอยู่สายเสียง ขอเสียงแรงครับ สงสัยไมค์ไม่ค่อยดีฮะพี่ชาติ ไมค์ไม่ค่อยดี หรือว่าเสียงคนไม่ค่อยดี
เจ็ดตัวพอดี
โอ้โหก่อนออกจากบ้าน ก่อนออกจากบ้านผมดู
ซื้อซี
หมอดู ในออนไลน์เมื่อเช้านี้หมอดูทักผมบอกว่ามีโงเ่เฮงดีมากเลยฮะ ดูที่หน้าตาโงเ่เฮงผมจะดีมากๆในเช้าวันนี้คือเช้าวันที่เก้าเดือน เดือนไหน เดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเขาทักทายเขาบอกว่าหูผม เหมือนสิงโต คิ้ว เหมือนเสือ จมูกเหมือน พญานาคปากหมา สำนีไอ้ก็รอเนาะ หมอดูคนนี้ ดูไม่แพงนะ
รวมๆแล้วหน้าตาเหมือนอะไรคะ
เหมือนคน เหมือนคน โอ้โหหมอดูคนนี้ดูไม่แพงนะ ไม่ใช่ชั่วโมงละห้าพันนะ ไม่ใช่ดูครั้งละสามร้อยเดี๋ยวดูฟรีนะโอ้โห ขอบคุณหมอดูออนไลน์ฮะใครอยากดูอยากรู้ว่าตัวเองนั้นมีชีวิตเป็นอย่างไรก็ ติดตามดูได้เลยฮะที่ออนไลน์ไม่รู้ว่าคนไหนนะจ๊ะ เอาขออนุญาตสวัสดีครับ